เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับใครคนนั้นนะคะ ในช่วง 1 เดือนนับจากนี้ น่าจะเป็นคนที่คุณกับเขาได้จบกันไปแล้วนะคะ มีไพ่ของการผิดหวังเสียใจ มีไพ่ของการเดินทางไกลหันหลังออกจากกันไปนะคะ มีความเป็นอิสระต่อกัน คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นแฟนกัน เป็นคนคุยหรือบางคู่นี่เป็นกรณีแบบ ครอบครัวคู่แต่งงานเลยก็ได้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้มันก็ต้องจบ ต่างคนต่างก็เจ็บปวด คุณก็เจ็บปวด เขาก็เจ็บปวด แต่ว่าการแยกย้ายกันไปมันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เขาได้ออกจากความสัมพันธ์นี้ไป เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีคนเข้ามาคุยบ้าง แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้โฟกัสความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะ ไป ผูกสัมพันธ์ใหม่ๆ ยังอยากที่จะเป็นอิสระทำอะไรตามใจตัวเอง ยังไม่พร้อมที่จะถูกใครเข้ามาควบคุม control ชีวิตของเขานะคะ เขาก็โฟกัสไปที่เรื่องของ การงานนะคะ การเติบโต ความก้าวหน้าความมั่นคงนะ มีไพ่ของในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานขึ้นมาเด่นๆนะคะ แล้วก็มีไพ่ของการ เดินทางการท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาโฟกัสที่ตัวเองล้วนๆเลยนะ ไพ่การงานก็สี่ไม้เท้ากับราชินีไม้เนาะ ไพ่ในเรื่องการเงินก็ไพ่ราชาเหรียญ นะคะ แล้วก็ไพ่ของการเดินทางนะคะ การเดินทางก็จะมีไพ่ใต้สำรับไพ่สามไม้เท้า ไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็ Chariot แล้วยังมี8ถ้วยมาอีกเนาะ ดูแล้วเขา ไม่ได้มี action อะไรที่อยากจะไป ปฏิสัมพันธ์หรือต้องการที่จะหาความรักเลย โดยรวมก็คือเขาจะโฟกัสที่เป้าหมายของเขาทั้งนั้น แล้วก็เป้าหมายของเขาก็จะเป็นในเรื่องของ ความ ควบคุมตัวเอง ความเป็นอิสระ ความสุขที่อยู่กับตัวเองนะคะ ถ้าจะเป็นในเรื่องของคนอื่นเขาก็จะคิดถึงแต่เรื่องของครอบครัวหรือคนในครอบครัวของเขาเท่านั้น ในเรื่องของคุณน่ะ หมอว่าเขาได้ผ่านการ ทำใจมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้เขารู้สึกเข้มแข็ง เข้มแข็งจนพร้อมที่จะเดินหน้า ไปผจญภัยหรือไปเผชิญ โลกข้างหน้าได้อย่างดี เขาเลือกที่จะทิ้งความเจ็บปวดทั้งหมดไว้เบื้องหลัง เหมือนเขาน่าจะอยู่ในขั้นตอนที่ว่าผ่านการผิดหวังผ่านการเสียใจแล้วก็ move on แล้วก็เดินหน้าได้แล้วอะนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะรอเขาตอนนี้หมอว่ายังไม่เห็น แนวโน้มของการย้อนกลับมาเลย เห็นแต่ความรู้สึกของใครคนนั้นน่ะที่เขาอยากจะเดินไปข้างหน้า อยากจะไปใช้ชีวิตอิสระ แล้วก็สร้างเงินสร้างงานสร้างอนาคตของเขา นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อซิแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ อันนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าในช่วง1เดือนนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณกับเขา ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง เพราะคนคนนี้เขาเริ่มที่จะเข้มแข็งขึ้นอยู่ได้ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปแล้วด้วยซ้ำทีนี้ถ้าหลังจาก1เดือนจะเป็นอย่างไร แล้วในอนาคตข้างหน้าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีแนวโน้มที่จะได้วนเวียนกลับมาไหม ในระยะเวลาที่มันนานเกินกว่า 1 เดือนนะคะ 5 ดาบ มีไพ่ 6 ดาบ ไม่มีไพ่เงียบ 2 ไม้เท้า โอเคหน่อย 4 ไม้ 3 ไม้นะคะ ไพ่ใบต่อมา นี่ไพ่แทบจะไม่พูดถึงเรื่องความรักเลยนะเนี่ย ใต้สำรับเป็น ดูเหมือนในความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนก็ต่างอีโก้นะคะ ไม่มีใครคิดจะง้อใครเลย ประมาณว่าใครง้อก่อนคนนั้นแพ้ประมาณนั้นนะคะ เขาก็อีโก้คุณก็อีโก้ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีดีแล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถามว่ายังคิดถึงกันไหม ก็ยังคิดถึงกันนะ ยังมีใจคิดถึงกัน แต่มันเหมือนกับว่ามีความเอาชนะกันน่ะ จะไม่ยอมอ่อนข้อให้ จะไม่ยอมง้อให้แล้วนะคะ ยังคิดถึงกันอยู่ ยังอยากที่จะกลับเข้ามา แต่ก็เลือกที่จะนิ่งๆ เลือกที่จะปล่อยไว้ให้ปัญหามันคาราคาซังอยู่อย่างนี้ต่อไปนะคะ ดูเหมือนว่าเขาไม่คิดจะทำอะไรเลย เพราะอย่างที่บอกแหละว่าทั้งตัวคุณและเขามีความอีโก้เหมือนกัน มีความเอาชนะกัน คิดถึงกันก็จะไม่ง้อนะคะ มันเหมือนมันเป็นอยู่ในเกม อยู่ในสงครามที่ใครจะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งกว่าก็จะเป็นคนชนะนะคะ ไม่ค่อยพูดถึงบรรยากาศโรแมนติกหรือความรักสักเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันนะบอกว่าในช่วงนี้นะคะ ที่คุณกับเขาเงียบไป เขาก็น่าจะมีไปคุยกับคนอื่น มีทางเลือกอื่นๆเข้ามา เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ขึ้นสถานะที่เขาอยากจะชัดเจนกับใครนะคะ เขายังโอเคอยู่ได้กับการที่เขาเป็นโสด แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะโฟกัสกับใคร 100% เพราะฉะนั้นในช่วงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ ในช่วง 1 เดือน หรืออาจจะเป็นในช่วงหลังจากนั้นภายในช่วงประมาณ 3 เดือนนะคะ มันก็น่าจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มีแต่ความเอาชนะ ความท้าทาย ความเด็ดขาด ยังไม่เห็นใน part ของความโรแมนติกที่ใครจะยอมกัน หรือถ้าโฟกัสที่ฝั่งเขาอะ เขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะอ่อนข้อหรือกลับเข้ามาเลย ทีนี้หมอจะดูต่อให้นะ เพราะอะไรเขาถึงยังไม่คิดที่จะทำอะไร หรือคิดที่จะกลับมาขอดูต่อให้นะ มาฟังกันต่อนะคะว่าเพราะอะไรเขาถึงยัง ไม่คิดที่จะ ย้อนกลับมา คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่อีโก้มาก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อ นะคะ ดื้อบางคนดื้อเงียบ บางคนดื้อแบบเหมือน <tsk> เป็นพวกที่แบบว่า ไม่ชอบให้ใครบังคับอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าจะมีคู่หรือโอ้โห ตกใจ Emperor Chariot เป็นตัวแทนของคนที่ดื้อแล้วก็อีโก้นะคะ ส่วนไพ่ The Hermit นี่ก็ อาจจะไม่ได้เป็นสองใบนี้เป็นดื้อมุทะลุอีโก้ไม่ยอมเอาชนะนะคะ แต่ใบนี้ก็จะเป็นดื้อเงียบอะออกแนวแบบว่ามองว่าตัวเอง มีความรู้มีอะไรแบบความคิดที่ดีอะอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ไพ่ ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญก็คือมีความใจเย็นมีความนิ่งนะคะ นิ่ง ค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วก็ ไพ่ The Hermit ซึ่งขออภัยค่ะไพ่ The Hierophant ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่พระเนาะนี่เป็นไพ่พระฤาษีจะออกแนวเป็นพวกที่แบบ ไม่ได้แบบรู้สึก ร้อนรนอยากจะมีคู่อ่ะรู้สึกว่าการเป็นโสดมันก็สบายดีด้วยซ้ำนะคะ มีความรู้สึกว่าอยู่อย่างเงี้ยก็ดีแล้ว ไม่เห็นจะต้องวิ่งตาม ไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลยนะคะ แล้วเขาก็เห็นถึงพลังงานของความขัดแย้ง 5 ไม้ แล้วก็ 3 ดาบเนี่ยคุณกับเขาน่าจะมีประเด็นปัญหากันมาหลายครั้งแล้ว นะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำพูดนะ พูดแรง พูดแทงใจกันนะ หรือบางทีเป็นในเรื่องของต่างคนต่างแรงต่างเอาชนะกัน ฉันก็มีดี เธอก็มีดีนะ แต่ถ้าไม่ได้มีเรื่องคำพูดรุนแรงทะเลาะกันหรือการเอาชนะกัน มันก็จะมีในเรื่องของ mindset ที่ว่าต่างคนก็มองว่าตัวเองมีเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ มีเหตุผลเป็นของตัวเองทั้งคู่นะคะ เหตุผลอยู่ในโลกของตัวเองทั้งคู่เลยนะคะ หรือบางกรณีคือมันมีในเรื่องของความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นการแตกต่างในเรื่องทัศนคติความคิดเห็น การเติบโตการเลี้ยงดู แตกต่างในเรื่องอายุก็ได้ แตกต่างในเรื่องเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ เขารู้สึกว่ามันแตกต่างอ่ะ มันเข้ากันยากอ่ะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังรู้สึกดีต่อกันอยู่ แต่ก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร พลังงานของไพ่ก็จะสื่อประมาณนี้นะคะ แล้วในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะจบกันจริงๆใช่หรือไม่อะจบจริงหรือไม่นะ3ใบ ก็ ต้องจบกันไปชั่วระยะหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวจะมีการวนเวียนกลับมา ไพ่ใบแรกนี่คือไพ่สัญลักษณ์เส้นใจซ้อนเส้นอันนี้เส้นใจนะคะ ซ้อนกับเส้นวีนัส อันนี้คือ มันต้องจบ นะคะ จบมันคือไพ่หมอขออภัยค่ะ นี่คือการเลิกลาหย่าร้างสัญลักษณ์ ใครที่มีเส้นลายมือแบบนี้นี่คือสัญลักษณ์เลิกลาหย่าร้าง แล้วก็ตรงนี้คือทัศนคติความคิดเห็นมันไม่ตรงกัน เกาะตรงเส้นสมองนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ความสัมพันธ์มันต้องจบค่ะ แต่ในอนาคต เขากับคุณจะมีการวนเวียนกลับมา อันนี้คือคู่ครองคนรัก และพันธสัญญาก็คือคุณกับเขายังมีบุญกรรมสัมพันธ์กัน อาจจะเป็นเนื้อคู่ที่เคยติดตามกันมาในอดีตชาติก็ได้ เพราะฉะนั้นมันยังมีเหตุที่คุณกับเขาจะได้กลับมาในชีวิตของกันและกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะ แต่มันยังไม่จบแบบ 100% ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ใครที่ชอบการทำนายนะคะ ติดตามช่อง Natcha Magic Channel ไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์แนะนำติดชมคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ